ดิฉันอยู่ที่ตำบลชีน้ำร้าย อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ พื้นที่แห่งนี้นะคะ น้ำท่วมเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย ประมาณ สองเมตรครึ่งค่ะ นี่ร่องรอยน้ำท่วมนี่คือสุดปลายแขนยังไม่ถึงเลยนะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาช่วยติดตั้งระบบตัดไฟในบ้านแบบแยกชั้นนะคะ คือถ้าน้ำท่วมชั้นล่างก็สามารถขึ้นไปอยู่ชั้นสอง แล้วมีกระแสไฟฟ้าใช้ได้ค่ะรวมถึงปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในบ้านนะคะ เดินสายไฟที่ชำรุดที่มีความเสี่ยงนะคะ เดินให้ใหม่เลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ หน้าฝนปีนี้ถ้าน้ำหลากน้ำมากน้ำท่วมสูงนะคะ ชาวบ้านก็ไม่ต้องหนีน้ำไปไหนค่ะหนีจากชั้นล่างขึ้นมาอยู่ชั้นสองก็คือชั้นบนนะคะ แล้วก็ตัดไฟชั้นล่าง อยู่ชั้นสองมีไฟฟ้าใช้อย่างปลอดภัยได้ค่ะ ส่วนที่เสาไฟฟ้านะคะ ก็ติดตั้ง e-meter หรือว่ามิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ยกสูงขึ้นไปนะคะ สองเมตรเจ็ดสิบ เพื่อหนีน้ำท่วมนะคะ ติดตั้งตัวนี้แทนมิเตอร์จานหมุนแบบเดิมค่ะ ท่านผู้ชมคะ การดูแลชุมชนให้ใช้ไฟอย่างปลอดภัย ช่วยบริหารจัดการระบบไฟฟ้า โดยเฉพาะครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมต่อเนื่องทุกปี แสดงให้เห็นถึงความห่วงใย การสร้างความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าให้ประชาชน ทำให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้รับรางวัลด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม หก ปีติดต่อกันค่ะ ในงาน Asia Responsible Enterprise Award สองพันยี่สิบสี่ โดยมีคุณกิติศักดิ์วรรณแก้ว ผู้ช่วยผู้ว่าการ PEA ขึ้นรับรางวัลที่เมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามค่ะ ท่านผู้ชมคะ ในเวทีนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคว้ามา สาม รางวัลค่ะ มาคุยกับผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ผู้ช่วยกิติศักดิ์คะ สาขา Social Empowerment จากโครงการ PEA ห่วงใยความปลอดภัยของประชาชนเนี่ย ตรงนี้สะท้อนถึงอะไรคะ
PEA มีความห่วงใยประชาชนที่ใช้ไฟนะครับเกือบ ยี่สิบ ล้านรายนะครับซึ่งพนักงานทุกคนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ค่ะ
เราพร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนนะครับผู้ใช้ไฟที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับจากการใช้ระบบไฟฟ้า
ค่ะ
โดยเฉพาะจากภัยพิบัติจากน้ำท่วมนะครับเราเข้าไปฟื้นฟู
ค่ะ
ตรวจสอบปรับปรุงระบบไฟฟ้าให้สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยครับ
ช่วง สอง ปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมคะ เราจะเห็นภาพของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเข้าไปช่วยฟื้นฟูระบบไฟฟ้าของครัวเรือนที่บ้านถูกน้ำท่วมซ้ำซาก ไล่ตั้งแต่แนวเจ้าพระยามาเลยนะคะ สิงห์บุรีอ่างทองนะคะ ที่น้ำท่วมซ้ำซาก ทำอะไรให้บ้างคะ
การไฟฟ้าเราได้เข้าไปตรวจสอบเรื่องของอุปกรณ์ป้องกันนะครับแล้วก็สายไฟรวมทั้งตัวเต้ารับตรวจสอบแล้วสภาพใช้งานไม่ได้การไฟฟ้าดำเนินการเปลี่ยน
ให้ฟรีเลย
ให้สามารถใช้งานได้ นะครับโดยเราทำร่วมกับช่างที่อยู่ในโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งช่างไฟฟ้า
ชาวบ้านชอบมากๆท่านผู้ชมคะก็คือการติดตั้งระบบตัดไฟแยกชั้นชาวบ้านก็ดีใจเพราะว่าน้ำท่วมชั้นล่างก็ยังอยู่ชั้นบนได้นะคะนอกจากนี้เห็นว่ามีโครงการยกมิเตอร์ขึ้นไปสูงจากพื้นถึงสองเมตรเจ็ดสิบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราติดตั้งอิเล็กทรอนิกส์มิเตอร์นะครับขึ้นไปให้สูงจากระดับพื้น สองจุดเจ็ด เมตรเพื่อให้พ้นจากระดับน้ำท่วมให้สามารถจ่ายไฟได้ปกติ
คือน้ำท่วมไฟฟ้าก็จ่ายไฟได้ไม่ต้องไปยกมิเตอร์หนีน้ำ
ใช่ครับ
จ่ายไฟได้แล้วบ้านที่ถูกน้ำท่วมก็สามารถตัดไฟชั้นล่างขึ้นไปอยู่ชั้นบนได้
ใช่ครับ
สร้างความสุขให้กับชาวบ้านแล้วก็มีความปลอดภัยในการใช้ไฟด้วยส่วนด้านความยั่งยืนล่ะคะ
ด้านความยั่งยืนนะครับเรามีการรายงานความยั่งยืนนะครับตามมาตรฐานสากลซึ่งมีการเปิดเผยการดำเนินงานทั้งด้านมิติเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งเรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบไฟฟ้าและส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด
ด้านของ อี วี Charging Station ล่ะคะ
เรามีการติดตั้งสถานีอัดประจุนะครับในพื้นที่ให้บริการเกือบทุกจังหวัดทั่วประเทศ
และปีหน้านะคะ PEA ก็จะมีโครงการดีๆแบบนี้โครงการที่ช่วยเหลือชาวบ้านแบบนี้เข้าประกวดระดับเอเชียต่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้ยินดีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะงานนี้นะคะจัดโดย Enterprise Asia องค์กรพัฒนาเอกชนหรือว่า เอ็น จี โอ ระดับภูมิภาคเอเชียค่ะเพื่อมอบรางวัลให้กับองค์กรชั้นนำที่ดำเนินการตามแนวทาง อี เอส จี นะคะและมีบทบาทสำคัญในการผลักดันการเปลี่ยนแปลงเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนในเอเชียค่ะ